ถามว่ากลไกเหล่านี้มันไม่ได้มาเองนะคะมันมาจากการรัฐประหารแล้วที่ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศมันหมดหวังรู้สึกว่าทำไมเวลาคนทำผิดหรือว่าคนทำทุจริตหรือว่าคนที่มันทำไม่ดีกับประเทศนี้ทำไมมันถึงไม่ถูกลงโทษเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าองค์เรียกว่า กลไกอำนาจในการตรวจสอบหรืออำนาจในการลงโทษคนกระทำผิดเหล่านี้เนี่ย มันไปเข้าข้างคนถืออำนาจหมดเลยก็คือว่าถ้าใครถืออำนาจเนี่ย เรียกว่าคุณก็สามารถแบบเป่าได้ทุกอย่างอ่ะ กลไกในการตรวจสอบกลไกในการลงโทษทุกอย่างมันบิดเบี้ยวไปหมดอ่ะนึกออกไหมถามว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยตัวมันเองนะคะมันก็เป็นผลพวงมาจากยุค ของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารยุคของประยุทธ์จันทร์โอชา เนาะที่ทำรัฐธรรมนูญที่ทุกอย่างเนี่ยมันติดล็อกแบบนี้เนี่ยไปหมดเลย แล้วบอกเลยนะว่า รากฐานของความรู้สึกที่ทุกคนรู้สึกว่ามันหมดหวังกับประเทศเนี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ตรงไปตรงมาเว้ยเจตจำนงของประชาชนมันไม่ได้ถูกสะท้อนผ่านคูหาเลือกตั้งมันไม่ถูกสะท้อนผ่านนโยบายที่แบบว่าเฮ้ยเขาสัญญากับคุณแล้วพอคุณไปเลือกเขาอ่ะเขาก็ไม่ทำ แล้วคือแบบ ก็ไม่มีใครทำอะไรได้หรือว่าทำผิดก็ไม่ได้ถูกลงโทษอะไรเงี้ยคือทุกอย่างอ่ะที่มันสะสมเนี่ยมันล้วนต่างล้วนมาจากยุครัฐประหารทั้งสิ้นดังนั้นน่ะคือถ้าใครที่นึกหน้าประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วรู้สึกว่ามันเบาไปเนาะคุณนึกถึงประกันสังคม คุณนึกถึงการควบรวม 2D Tag ที่ทำให้ค่ายมือถือเนี่ย เพิ่มค่าบริการและเน็ตก็ห่วยลงคุณนึกถึงตึกสตงที่ถล่มและสุดท้ายมันหาคนมาลงผิดลงโทษไม่ได้คุณนึกถึงกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ เนี่ยคือผลพวงจากยุครัฐบาลประยุทธ์ นะคะคุณนึกถึงสิ่งเหล่านี้ไว้ ว่าเนี่ยการรัฐประหารเนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้
นะครับ ก็นั้นก็ยืนยันนะว่ายังระบอบประชาธิปไตยมันมีทางออกเสมอ
มันมีทางออกเสมอค่ะ
นะครับมันสุดท้ายเนี่ยมันกลับมาที่การเลือกตั้ง นะครับแล้วเราก็ยังเชื่อว่าเราก็ขอเป็นเรายืนยันจะเป็นทางเลือกเป็นทางหลักนะครับให้พี่น้องประชาชนที่ยังมีความหวังเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในประชาธิปไตย
ก็คือตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราเป็นทางไหนนะคะแต่ว่า ไม่ว่าจะ พรรคภูมิใจไทยหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ FC เนี่ยของทั้งสองพรรคเนี่ยต่างก็มาบอกว่าเราเนี่ยฮั้วกับอีกพรรคหนึ่งนะคือไม่รู้ว่าสรุปเราฮั้วกับใครแน่คือ FC ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนางแบบก็บอกว่าเราเนี่ยฮั้วกับพรรคภูมิใจไทยส่วนพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเราแบบว่าไม่นั่นไม่นี่กับพรรคเพื่อไทยสรุปว่าคือทุกคนก็คาดหวังกับเราหมดฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยคือแทนที่จะไปต่อว่าเนาะท่านพีรพันธ์ที่แสนดีของท่านเนี่ยไปต่อว่าพรรครวมไทยสร้างชาติว่าไปอยู่เป็นเสาค้ำยันให้รัฐบาลนี้ทำไมกลับมาว่าพรรคส้มค่ะ มาว่าพรรคประชาชนค่ะว่าทำไมถึงทำแบบนี้คือเอ๊ะคือเรากลายเป็นที่พึ่งให้กับทุกพรรคให้กับเรียกว่าประชาชนทุกกลุ่มไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคือแม้กระทั่งว่า
พรรคส้มรับจบ
โอเคเราเนี่ยก็ประชาชนที่โหวตพรรคส้มมาเนี่ยก็เรียกร้องนะว่าให้เราทำอย่างนี้เราอย่างนั้นแล้วก็ตอบสนองกับประชาชนที่แบบว่าโอเคเลือกเรามาแต่ประชาชนที่ไม่ได้เลือกตอนนี้ก็เขาก็เริ่มรู้สึกว่ามาคาดหวังกับเราแล้วนะอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีไหมเรากลายเป็นเสาหลักของสังคมไปแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ <laughs> คือทุกคนคาดหวังหมดนะคะแต่ว่า ก็จะบอกว่าไงดีเราเองเนาะเราเวลาเราตัดสินใจอะไรเนี่ยเรายึดผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นหลัก สิ่งที่เราหัวหน้าสื่อสารหรือสิ่งที่พรรคเราสื่อสารหรือว่าทำไปหรือเราเลือกทั้งหมดเนี่ย based on ผลประโยชน์ของประชาชน ยืนยัน
นะครับแล้วเช่นกันนะแม้แต่บอกว่าเรื่องนิติสงคราม เราก็ยืนยันนะว่าเราไม่ได้เห็นชอบกับการใช้แนวทางนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศ
ใช่ ถูก อืม
คือต้องพูดก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยจริงๆประเทศไทยก็เป็นข่าวทั่วโลกว่า
อืม
นายกรัฐมนตรี
อืม
ถูกสอยโดยศาลรัฐธรรมนูญ
เออ
ดื้อๆ
ใช่
ปีนี้เมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวอีกก็คือ
เอาอีกแล้ว
นายกรัฐมนตรี
พี่พูดถึงความสำคัญของเรื่องนี้หน่อย
ถูกสั่ง หยุดปฏิบัติหน้าที่
เออ
ผมคิดว่านี่มันกระทบต่อความเชื่อมั่นของการลงทุน
อืมอืม
ในประเทศเราอย่างยิ่ง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยยืนยันว่าปัญหาการเมืองมันเกี่ยวพันกับปากท้อง
อืม
ของเราทุกคน
อืม
นะครับและการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้เนี่ยเพื่อให้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพเนี่ยได้รับความยอมรับจากประชาชน
อืม อืม
มันถึงจะสามารถพาเศรษฐกิจไทยเนี่ยให้เติบโต
อืม
ได้ดีกว่านี้นะครับมันเลยเป็นเรื่องเดียวกันที่เรายืนยันว่าเราไม่เห็นชอบกับการใช้นิติสงครามแบบนี้
อืม อืม
และแน่นอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจึงเป็นโจทย์สำคัญนะครับยืนยันกับเช่นเดียวกันว่ากับการเลือกตั้งประเทศไทยยังไม่ถึงทางตันตรงนั้นนะครับก็
อืม คือ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยก็จะคือเข้าใจเนาะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกสะใจกับการที่คุณแพทองธารเนี่ยโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยสมน้ำหน้าคือเนี่ยตอนแก้รัฐธรรมนูญ ก็ไม่ยอมแก้หรือว่ารู้สึกว่าโกรธแค้นคือเราเข้าใจนะความที่ประชาชนเนี่ยโกรธแค้นกับ พรรคเพื่อไทยหรือว่าคุณแพทองธารไม่พอใจในสิ่งที่ทำแต่ว่า เราต้องยืนยันในหลักการว่า คนเรียกว่าความรับผิดรับชอบที่จะเกิดขึ้นกับนักการเมืองเนี่ยคนที่จะตัดสินสิ่งเหล่านี้อ่ะคือใคร คือประชาชนประชาชนต้องเป็นคนตัดสินว่า
ประชาชน
ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจหรือว่าจะให้คนคนนี้เนี่ยบริหารประเทศต่อไปไหมไม่ใช่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระอันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยยืนยันในหลักการนะคือคุณจะทำผิดอะไรก็แล้วแต่คือประชาชนต้องเป็นคนตัดสินไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระแล้วสิ่งเนี้ยพอเราเรียกว่าอะไรอ่ะประชาชนบางส่วนเขาจะรู้สึกแบบเอ้ยเข้าข้างแพทองธารเหรอเข้าข้างพรรคเพื่อไทยเหรอไม่ใช่นะคะคือเราอ่ะยืนยันหลักการนี้มาตลอดว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นักการเมืองคนไหนก็แล้วแต่คือไม่ว่าคุณจะอยู่พรรคไหนก็คือปิดชื่อพรรคเลยอันนี้มันคือหลักการสำคัญว่า ไม่ควรมีนักการเมืองคนไหนหรือพรรคการเมืองไหนที่ถูกตัดสินแล้วก็ต้องจบชีวิตทางการเมืองด้วยองค์กรอิสระ การที่พรรคการเมืองหรือนักการเมืองจะจบชีวิตทางการเมือง ต้องเป็นเพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่เอาแล้วประชาชนไม่เลือกแล้ว ไม่ใช่คนอื่นมาตัดสินประหารชีวิตเขา
นะก็เป็นสถานการณ์การเมืองช่วงนี้เข้มข้นดูเดือดนะครับแต่ก็ยังยืนยันอยากให้เชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยตรงนี้นะครับ
แบบร้อนๆ ใช่
อ่ะ